จากกรณีของมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่อยู่ในจังหวัดสีแดงเข้มในระบบประกันสังคม ซึ่งมตินั้นนะคะก็คือมาตรา สามสิบสาม ในส่วนของลูกจ้างนะคะ จะได้รับเงินเยียวยา สอง กรณี คือ หนึ่ง จะได้รับเงินจากรัฐบาลคนละ สองพันห้าร้อย บาท สอง จะได้รับจากประกันสังคม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ ซึ่งมาตรา สามสิบสาม ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับ สองพันห้าร้อย บาท ได้รับจากทางรัฐบาลนะคะและในส่วนของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ จะได้รับจากประกันสังคมค่ะ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของประกันสังคมนะคะ จะไม่ได้รับทุกคนนะคะ อ่า ก็คือทุกคนที่ได้รับเงิน สองพันห้าร้อย บาทจากรัฐบาล จะไม่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกคนนะคะ จะได้เฉพาะคนที่ อ่า ตรงตามเงื่อนไขของทางประกันสังคมค่ะสำหรับเงินชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นี้นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะว่าจะไม่ได้รับทุกคนค่ะ ต้องดูตามเงื่อนไขนะคะ คนที่จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จะต้องเกิดการว่างงานจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดนะคะ โดยเป็นกิจการที่ทางรัฐบาลสั่งปิด และก็เงินที่จะได้รับนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เทียบจากเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันนะคะเงื่อนไขก็คือคุณจะต้องส่งเงินสมทบประกันสังคมมาแล้วอย่างน้อย หก เดือนนะคะ ภายใน สิบห้า เดือนย้อนหลังค่ะ และถูกหยุดจ้างงานเนื่องจากว่านายจ้างหรือว่าสถานประกอบการของท่านถูกสั่งปิดโดยคำสั่งรัฐบาลค่ะ นั่นก็คือเงื่อนไขของคนที่จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากประกันสังคมนะคะดังนั้นนะคะ เราก็ต้องมาพิจารณาดูตัวเรานะคะว่าเราเข้าเกณฑ์เงื่อนไขของทางประกันสังคมหรือไม่ คือกิจการโดนสั่งปิดจากหน่วยงานของทางรัฐบาลหรือไม่ และตัวเราได้ทำเอกสารยื่นรับผลประโยชน์หรือยัง และเราได้ยื่นเอกสารให้นายจ้างหรือยัง และนายจ้างของเรานะคะ ได้ยื่นเอกสารต่อประกันสังคมแล้วหรือยังนะคะในส่วนของจะได้รับเงินวันไหน หรือจะได้รับหรือไม่นะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าตัวเรากับนายจ้างนี้ได้ทำการเตรียมเอกสาร แล้วก็มีการยื่นเอกสารแล้วหรือยังนะคะ นายจ้างยื่นเอกสารต่อประกันสังคมหรือยัง ถ้าหากว่ามีการยื่นแล้วนะคะ ก็อาจจะได้รับเงินภายในเร็วๆนี้นะคะ แต่คุณก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขของทางประกันสังคมด้วยค่ะสำหรับช่องทางและวิธีการรับเงินนะคะ ก็คือท่านจะต้องยื่นขอรับประโยชน์ทดแทน โดยกรอกแบบขอรับประโยชน์ทดแทน เรียกว่าใบ สปส สองศูนย์หนึ่งทับเจ็ด นะคะ พร้อมกับแนบเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ แล้วก็แนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของตัวท่านเอง เพื่อที่ว่าทางประกันสังคมจะได้โอนเงินมาให้นั่นเองนะคะ และเมื่อตัวท่านนะคะรวบรวมเอกสารทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ให้ท่านนำเอกสารไปให้นายจ้าง จากนั้นนายจ้างก็จะรวบรวมข้อมูลไปให้ประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งหากว่าประกันสังคมได้รับข้อมูลแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ สาม วันทำการนะคะ ที่จะมีการพิจารณาเพื่อที่จะอนุมัติเงินให้คุณนั่นเองค่ะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าประชาชนท่านใดนะคะที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับเงิน สองพันห้าร้อย บาทจากทางรัฐบาล ท่านจะไม่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกคนนะคะ จะได้รับเป็นบางคน จะได้รับเฉพาะคนที่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขของทางประกันสังคมเท่านั้นค่ะ